Hotline Thailand.
และในช่วงนี้นะคะเราจะไปชมความเป็นมาและความงดงามของสถาปัตยกรรมที่วัดบางหลวง วัดเก่าแก่ที่มีพระอุโบสถทรงไทยโบราณ และที่สำคัญนะคะ มีพระปทุมธรรมราช พระประจำจังหวัดปทุมธานี ซึ่งสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 เราไปติดตามชมกันค่ะ
ข่าวดีมีให้ดูสนับสนุนโดย Hilux Revo ข่าวดีมีให้ดูวันนี้เป็นข่าวดีสำหรับผู้ที่สนใจท่องเที่ยวสักการะสิ่งอันเป็นสิริมงคล พร้อมทั้งร่วมศึกษาศิลปะโบราณสถาน และอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีของไทย เพื่อความสุขทางจิตใจค่ะ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับวัดบางหลวง ซึ่งเป็นวัดสำคัญวัดหนึ่งในประวัติศาสตร์ ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งตะวันตก ในเขตตำบลบางหลวง อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีค่ะ วัดบางหลวงเป็นวัดเก่าแก่สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา มีโบราณสถานที่สำคัญอาทิ เจดีย์รามัน ภาพจิตรกรรมฝาผนังในโบสถ์เป็นศิลปะสมัยอยุธยา
วัดบางหลวงแห่งนี้ก็เป็น บุญยสถาน ของญาติโยมมาตั้งแต่ครั้งสมัยโบราณกาล บันทึกไว้ว่าเป็นวัด เก่าแก่ในสมัยครั้งโบราณ ในรอบบริเวณนี้ก็จะมีสัตว์น้อยใหญ่จตุบาททวิบาทคือสัตว์สองเท้าสี่เท้ามีเก้งมีกวางอย่างนี้เป็นต้น เป็นที่ราบรุ่มแต่ได้การ สร้างวัดนี้ขึ้นมาก็ สันนิษฐานว่าเป็นขุนหลวงสรศักดิ์หรือว่าสมัยพระเจ้าเสือ เนี่ยสร้างวัดบางหลวงแห่งนี้ขึ้นมาเดิมชื่อว่าวัดสิงห์ ตอนหลังมานี้ได้ชื่อว่าบางหลวงเพราะว่าได้นำพระพุทธรูปองค์หนึ่งที่ขุดค้นพบในสมัยพระเอกาทศรสนั่นก็คือหลวงพ่อเพชร ในสมัยที่ขุดคลองลัดเต็ดใหญ่ ค้นพบหลวงพ่อเพชรแล้วก็นำมาไว้ที่วัดบางหลวงแห่งนี้แล้วก็ใช้คำว่าวัดบางหลวงจนมาภายหลังก็ใช้เป็นว่าวัดบางหลวงไหว้พระ แล้วก็ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายก็ได้มาไหว้พระปิดทองไหว้พระในงานประจำปีแรมสี่ค่ำตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาหลวงพ่อเพชรองค์นี้เป็นพระพุทธรูปที่มีเอกลักษณ์เฉพาะองค์ไม่เหมือนใครคือพระหัตถ์ของท่านนั้นสามารถที่จะ ขยับได้คือถ้าเราเอามือไปจับที่พระหัตถ์ ของท่าน เราก็จะรู้สึกว่าพระหัตถ์ของท่านนั้นขยับได้หลวงพ่อใหญ่ที่ประดิษฐานอยู่ในอุโบสถเป็นพระประธานวัดบางหลวงแห่งนี้ นะเป็นพระประธานที่สร้างมาคู่กับพระอุโบสถแห่งนี้มีอายุประมาณ300 ปีเป็นประมาณและได้มารับการบูรณะปฏิสังขรณ์ในสมัยรัชกาลที่1นะที่พระองค์ครองราชย์แล้วทรงหาพระผู้มาปกครองวัด นะ3วัดด้วยกันใน3วัดนั้นก็มีวัดบางหลวงนะส่งพระ ไตรสรณทัตมาเป็นเจ้าอาวาสเนื่องจากพระที่สร้างในครั้งคราวเดียวกันหลวงพ่อใหญ่ที่เป็นพระสร้างมานานนี้ถือว่าเป็นพระองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดปทุมถ้าสร้างในสมัยเดียวกัน คนทั้งหลายจึงเรียกหลวงพ่อที่ประดิษฐานวัดบางหลวงแห่งนี้ว่าหลวงพ่อใหญ่ พระประจำจังหวัดปทุมธานี องค์นี้ พระราชทินานามว่าพระปทุมธรรมราชนะสร้างในสมัยรัชกาลที่5นะสมัยนั้นมีพระประจำจังหวัดนะ4องค์ ด้วยกันนะคือจังหวัดปทุมธานีจังหวัดนนทบุรีจังหวัดนครเขื่อนขันธ์และจังหวัดสมุทรปราการ โดยมีพระประจำจังหวัด4องค์ด้วยกันองค์แรกชื่อพระปทุมธรรมราช เป็นพระประจำจังหวัดปทุมธานีองค์ที่2ชื่อนนทนาถจินวร ประจำจังหวัดนนทบุรีและองค์ที่3ชื่อนครศาสดา ประจำอยู่ที่จังหวัดนครเขื่อนขันธ์ส่วนองค์ที่4ชื่อสมุทรมหามุนินประจำอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการชื่อคล้องจองกันว่าประทุมธรรมราชนนทนาถชินวรนครศาสดาสมุทรมหามุนินทั้ง4องค์นี้ลักษณะพุทธศิลป์ก็เหมือนกันหมดเลยนะสมัยครั้งพระธรรมไตรโลกาจารย์ หลวงพ่ออ่อนนะศาสนาโสพล ท่านสร้างเป็นพระประจำจังหวัดนะ4จังหวัดในเขตปริมณฑลนี้โดยใช้ ขึ้นหุ่นรูปพระเป็นทรงเดียวกันและมีเอกลักษณ์คือสังคติด้านหลังจะทับซ้อนพาดมาที่ด้านขวาของหัวเข่า นะก็จะดูจากข้างหลังนะเป็นเอกลักษณ์ที่เหมือนกันทุกรูป ปางของท่านคือขัดสมาธิเพชรนะหรือว่า ขัดสมาธินะแต่ว่าเป็นขัดสมาธิเพชรไม่ใช่ขัดสมาธิลาภ ขัดสมาธิเพชรคือฝ่าพระบาททั้งสองข้างจะหงายขึ้นมา ไม่ใช่ขัดสมาธิลาภนะขัดสมาธิลาภจะเป็นอย่างหลวงพ่อใหญ่องค์กลางแต่องค์นี้เป็นขัดสมาธิเพชรนะเป็นการนั่งสมาธิ
ปัจจุบันนี้ครับวัดบางหลวงเองก็ได้มีการพัฒนาขึ้นมาอย่างมากมายนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ อยากจะให้ท่านผู้มีเกียรติได้เห็นได้ชมในวันนี้ก็คือภูมิปัญญาของคนในสมัยเก่านะครับเมื่อหลายร้อยปีมาแล้วว่าปัจจุบันนี้นะครับการก่อสร้างสะพานสร้างอะไรต่างๆข้ามคลองข้ามอะไรเนี่ยจะต้อง มีเสาหรือมีตอม่อรับเพื่อรับน้ำหนักนะครับแต่ถ้าท่านสังเกตสะพานด้านหลังผมเนี่ยนะครับท่านจะเห็นครับเป็นสะพานซึ่ง ข้ามคลองซึ่งคลองเนี่ยนะครับเรือสามารถแล่นผ่านไปผ่านมาได้อย่างสะดวกนะครับประชาชนสามารถสัญจรไปมาได้สะพานนี้ก็ใช้สะพานสำหรับคนเดินข้ามคลองสองฝั่งเชื่อมต่อไปมาหาสู่กันนะครับ รถจักรยานมอเตอร์ไซค์หรือรถเข็นรถอะไรก็สามารถผ่านได้อันนี้เป็นรัชสมัยที่ร.5 ถึงร.7 นะฮะแต่นิยมสร้างสะพานโค้งแบบนี้ครับแต่ว่าอันนี้เป็นสถาปัตยกรรมอีกอันหนึ่งนะครับที่อยากให้คนรุ่นใหม่ได้มาศึกษาว่า สะพานอันนี้อยู่ได้อย่างไรนะครับแล้วตอนนั้นนะครับในสมัยนั้นเครื่องไม้เครื่องมือที่จะสร้างหรืออำนวยความสะดวกให้ในการก่อสร้างสะพานเนี่ยนะครับไม่ได้มีสะดวกสบายเหมือนในปัจจุบันนะครับต้องใช้แรงงานคนใช้อะไรต่างๆที่ตั้งแล้วว่ามัน ถ่วงดุลกันได้อย่างไรครับถึงจะอยู่มาได้จนทุกวันนี้อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากให้เห็นถึงภูมิปัญญาแล้วก็ ความสามารถของคนในสมัยโบราณว่าคนไทยเราก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าคนในต่างอื่นต่างชาติอื่นๆนะครับถ้าท่านมาจังหวัดปทุมธานีแล้วท่านลองแวะเข้ามาที่วัดบางหลวงซึ่งอยู่ไม่ห่างจากตัวจังหวัดห่างจากตัวจังหวัดประมาณสัก3 กิโลครับไปมาสะดวกง่ายดายทีเดียวก็ถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์สิ่งหนึ่งที่คนโบราณได้ฝากไว้เป็นอนุสรณ์ให้กับพวกเราได้ศึกษาว่าความรู้ความสามารถท่านอย่างไรพร้อมกับเราได้มีโอกาสมากราบ พระประจำจังหวัดปทุมธานีหรือเรียกว่าพระท่านปทุมธรรมราชนะครับแล้วได้มามีโอกาสมากราบหลวงพ่อใหญ่ ในโบสถ์วัดบางหลวงนะครับอีกสุดท้ายได้ไปกราบหลวงพ่อเพชรซึ่งเป็นหลวงพ่อที่ ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นหลวงพ่อที่ มีความสำคัญในโอกาสนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านพระมหาถาวรธีรจิตโตนะครับท่านเจ้าอาวาสวัดบางหลวงท่านรองเจ้าคณะอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีนะครับที่วันนี้ได้ให้ความเมตตาและให้ความกรุณาในการที่ชี้แจงถึงความเป็นมาของวัดบางหลวงแล้วก็พูดถึงความสำคัญของวัดบางหลวง แล้วก็สิ่งที่ต่างๆที่ได้มีการพัฒนาหรือปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมาจนถึงปัจจุบันครับก็ต้องขอกราบนมัสการกราบลาท่านนะครับ
ทั้งหมดคือ Hotline Thailand ในวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณรถยนต์โตโยต้าที่ให้การสนับสนุนรายการของเรามาตลอด และขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่กรุณาติดตามรายการของเรานะคะ พบกับ Hotline Thailand ได้ใหม่ทางททบ 5 ในวันพรุ่งนี้ 9:30 น.วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง